ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้อึดอัด ระวังสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คนในบ้าน ช่วงนี้คุณคิดเรื่องเงิน คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภได้เงินเข้ามานะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ในช่วงนี้ ใครคิดเรื่องงานเรื่องเงินมีโอกาสได้เงิน ใครรองานมีโอกาสได้งาน ถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจนะคะ สามารถลงทุนได้เลยช่วงนี้ คุณมีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการหรือทหารตำรวจ หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับราชการ ใครจะไปติดต่อสถาบันการเงินไปกู้เงินมีโอกาสสำเร็จ ระวังสุขภาพสายตาคอบ่าไหล่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะคะ ในช่วงนี้ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ ช่วงนี้คุณจะขยันเป็นพิเศษในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะคะ ใครที่คิดจะลงทุนนะคะ ใครจะไปสอบชิงทุนหรือไปสอบราชการสอบทหารตำรวจมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ลงทุนได้เลยนะคะกำไรงอกงามนะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนจะมีโชคมีลาภเข้ามา สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขท้ายบัตรประชาชน และก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้า สีเขียว ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 181 นะคะ แล้วก็ตอง 1 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ